รูปภาพคนที่เขาไม่ยิ้มให้เขามายิ้มได้ทำยังไงครับไม่ยากครับวันนี้เราจะใช้ Adobe Photoshop ในมือถือของเราครับทำการดาวน์โหลดล็อกอินลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นครับเข้ามาสู่หน้าแรกของเขา เราก็เลื่อนขึ้นมาครับ แล้วเราจะเจอฟีเจอร์ในส่วนที่เขียนว่าเพิ่มรอยยิ้มตรงนี้นะจ๊ะ แต่มันจะทำได้มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไง มาดูกันครับ เราจะเลือกรูปภาพที่เขาไม่ยิ้มครับผมซึ่งตรงนี้เราจะเลือกรูปนี้แล้วกันเนาะอ่ะน้องไม่ยิ้มนะจ๊ะพอแตะเข้าไปนะครับเขาจะพาเราเข้าสู่หน้าดูส่วนของใบหน้าตรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับ และส่วนที่เราจะต้องใช้เขาปรับให้เราเรียบร้อยเลย ก็คือในส่วนที่เขียนว่ายิ้มตรงนี้ และการจะปรับให้ยิ้มมากยิ้มน้อยนะครับ ก็จะใช้สเกลตัวนี้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแบบนี้นั่นแหละ ทีนี้ครับผมเรามาสังเกตว่าเขาจะมีวงเล็บให้เรา สอง อันตรงนี้มันคืออะไร มันคือการโฟกัสครับเขาทำการโฟกัสใบหน้าให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เนาะเราลองขยายดู และทีนี้มันปรับให้ยิ้มได้ยังไง เราก็เลื่อนสิครับแบบนี้ฮะสังเกตว่ามุมปากของน้องนางแบบเริ่มขยับแล้วนะครับ แต่หากเลื่อนมาทางซ้ายก็จะเป็นแบบหน้าหดหู่นิดนึง พอปรับมาทางขวาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คือว่าแบบ ยิ้มกว้างอะไรเลยโดยการใช้แบบคอมพิวเตอร์มันก็ไม่ได้นะครับผมมันได้แค่นี้ฮะก็คือเออกลายเป็นยิ้มน้อยๆแบบนี้ฮะจากน้องก็แบบเฉยๆแบบนี้ก็กลายเป็นยิ้มนิดนึงแล้วทีนี้มันทำอย่างอื่นได้อีกไหมทำได้จ้าริมฝีปากครับผมอยากได้ริมฝีปากอวบอิ่มแบบแองเจลิน่าโจลี่หรืออยากได้ผิวริมฝีปากแบบบางแบบนี้ก็ได้ครับซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้ริมฝีปากบน ริมฝีปากล่างก็เลือกแบบนี้ได้เลยนะครับจะเลือกความกว้างได้ไหมได้จ้าเอากว้างอีกนิดนึงนะจ๊ะเพื่อที่ว่าเวลาทำการยิ้มจะได้ยิ้มได้เยอะๆครับผมและที่สุดครับผมก็คือเลือกความสูงของริมฝีปากได้ครับนี่ฮะนี่คือค่อนข้างหุบนะครับนี่คือแบบเห็นฟันด้วยนะครับ ยิ้มเห็นฟันนะฮะอันนี้คือสุดแล้วนะครับทำได้แบบนี้จากเดิม original เขาเป็นแบบไหนครับ original เขาก็คือเฉยๆแบบนี้ครับน้องไม่ได้ยิ้ม ก็ทำให้ภาพน้องยิ้มขึ้นมาได้ครับผมลองปรับไปใช้กับรูปภาพอื่นๆได้ไหมเอาลองไม่บันทึกรูปนี้เนาะลองปรับแล้วลองมาใช้กับรูปน้องคนนี้แล้วกันนะครับผมนี่ฮะใบหน้า ลองขยายดูครับก็ทำโฟกัสเช่นเดิมครับผมมายิ้มอ่ะดูดีขึ้นเลยทันทีใช่ไหมครับจากหน้าแบบนี้อันนี้ห่อเหี่ยวนิดหนึ่งนะจ๊ะอันนี้นะครับแบบหน้าปกติต้นฉบับ original เป็นแบบนี้นะครับผมเราดูได้ปั๊บอ่ะพอปรับตรงนี้น้องยิ้มมากขึ้นครับก็เป็นอะไรที่อืมก็ทำให้ดูดีขึ้นใช่ไหมฮะลองปรับแล้วอย่าให้เสียสมดุลนะลองเอาไปใช้กันข้อคิดนิดหนึ่งที่จะใช้แอปพลิเคชันนี้ได้ก็คือมันไม่ฟรีครับผมสวัสดีครับ